มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับตอน 10:20 น.ตำรวจโรงพักพหลโยธินรับแจ้งเหตุจากรปภ.ของศาลแพ่งว่าพบลูกระเบิดตกอยู่ในลานจอดรถศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษก ไปตรวจสอบพร้อมกับรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกอังสนานนท์ รวมถึงคณะซึ่งมีชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดด้วยเนี่ยนะครับ ไปตรวจพิสูจน์เบื้องต้นที่เกิดเหตุนั้นพบลูกระเบิดยิงขนาด 40 มิลลิเมตรชนิด M79 จำนวน 1 ลูก มีร่องรอยถูกใช้งานแต่ยังไม่ระเบิด เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้จึงเอายางรถยนต์มาครอบและกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุ ต่อมาก็สวมชุดป้องกันระเบิดเอาดินระเบิด C4 ใช้จุดระเบิดเพื่อทำลายลูกระเบิดลูกนี้ทิ้งเนี่ยนะครับ ท่ามกลางการลุ้นระทึกของเจ้าหน้าที่และประชาชนในละแวกนั้นเนี่ยนะครับ รองผบ.ตร.เอกอังบอกนะครับว่าแนวทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจกำลังขอภาพจากกล้องวงจรปิดในศาลมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ระเบิดที่พบลูกระเบิดนั้นอยู่ในสภาพพร้อมทำงานแต่ยังไม่ยืนยันว่ายิงมาจากด้านนอกหรือเอามาวางเอาไว้ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าจะเป็นการข่มขู่การปฏิบัติงานของศาลอย่างแน่นอน รองผบ.ตร.บอกด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีผู้ก่อเหตุยิงระเบิด M79 เข้าที่ชั้น 7 ของอาคารศาลอาญามาแล้วครั้งหนึ่ง จากนี้ไปก็ต้องหารือถึงแนวทางการเฝ้าระวังและอารักขาผู้พิพากษา
เบื้องต้นก็จัดกำลังจัดตั้งจุดตรวจค้นบริเวณเส้นทางรอบพื้นที่ศาลยุติธรรมที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะแล้วก็จัดชุดเคลื่อนที่เร็วด้วยเน้นเฝ้าระวังจุดระยะ 400 เมตรที่เป็นระยะยิงหวังผลของระเบิดชนิด M79 เพื่อป้องกันการก่อเหตุของผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ
ฟังเสียงรองผบ.ตร.นะครับ
ฐานเบื้องต้นก็คงจะเป็นในลักษณะของ การที่มาข่มขู่นะครับการปฏิบัติงานของศาลนะครับซึ่ง ข้อเท็จจริงคงจะต้อง มีการ สอบสวนพยานส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับแต่กรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องพิสูจน์ทราบต่อไปนะครับว่า หัว M79 ลูกที่ทำลายล้างไปเนี่ยนะครับได้มาตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุในลักษณะยิงเข้ามาหรือ มีใครนะครับเอามาวางไว้อันนี้ก็คงจะต้องสอบสวนหรือว่าตรวจสอบจาก กล้องวงจรปิดให้แน่นอนชัดเจนต่อไปครับ
นั่นแหละครับขณะที่พันตำรวจเอกกำธรระบุนะครับว่าลูกระเบิดมีขนาด 40 มิลลิเมตรชนิด M79 อันนี้ชุด EOD ของนครบาลบอก มีลักษณะที่ถูกใช้งานแต่วงจรระเบิดยังหมุนไม่ครบรอบ
เข็มแทงชนวนก็เลยไม่สามารถทำงานได้ เจ้าหน้าที่ก็ใช้ดินระเบิด C4 ทำลายลูกระเบิดทิ้งนะคะก่อนที่จะให้กองพิสูจน์หลักฐานเก็บเอาไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ท่านอธิบดีศาลอาญาธงชัยเสนามนตรีเมื่อวานนี้ท่านเดินทางมาร่วมตรวจสอบและก็บอกนะครับว่าตนเองกับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ไม่ได้หวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทำงานตรงไปตรงมา เมื่อวานนี้มีงานในศาลทำให้มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ถ้าระเบิดทำงานสมบูรณ์น่าจะเกิดการสูญเสียอย่างแน่นอน และก็ท่านก็เลยฝากแก้ข่าวผ่านสื่อมวลชน กรณีเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ มีคนร้ายยิงปืนใส่รถของภรรยาของท่านอธิบดี ซึ่งไปจอดอยู่ข้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินนั้น ท่านอธิบดีธงชัยระบุนะครับว่าขอเรียนว่าวันที่เกิดเหตุภรรยาตนไปจอดรถบริเวณนั้นจริงเพื่อไปรอรับลูก ต่อมาเกิดเหตุการณ์ขอคืนพื้นที่แล้วก็มีการใช้ปืนยิงกันทำให้ไปโดนรถของภรรยาตนที่จอดเอาไว้ เป็นเรื่องบังเอิญและไม่อยากให้เอาประเด็นนี้ไปเป็นประเด็นการเมืองของฝ่ายไหนก็ตาม ขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับท่านประธานศาลอุทธรณ์ภาค 9 ทวีประจวบลาภ
ก็บอกว่าพอทราบว่ามีเหตุยิง M79 ซ้ำอีกท่านก็บอกรู้สึกกังวลนะคะเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยหวังผลจะมุ่งประทุษร้ายต่อศาลยุติธรรมอย่างแน่นอนน่าจะเกิดจากกลุ่มที่ไม่พอใจผลคำพิพากษาของศาลแพ่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นกลุ่มของฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการจะสร้างสถานการณ์ท่านก็บอกก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นสาเหตุก็มาจากความขัดแย้งทางการเมืองต้องการจะสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนเมื่อทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นคน Thai จะเกิดกระแสหวาดกลัวระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมาท่านก็บอกมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะ และก็พูดไปถึงกรณีที่คุณดารุณีกฤษบุญญาลัยแกนนำคนเสื้อแดงที่นำมวลชนมาประท้วงหน้าศาลแพ่งคุณทวีก็บอกว่าก็เป็นรูปแบบการแสดงออกที่สื่อถึงความไม่พอใจของคำวินิจฉัยของศาลก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็ยังดีที่ยังแสดงออกอย่างเปิดเผยไม่ใช่การซุ่มยิงด้วยอาวุธร้ายแรงอย่างไรก็ตามศาลก็จะต้องกลับมาทบทวนบทบาทให้เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยเฉพาะเรื่องคำพิพากษาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน แล้วก็บอกด้วยว่าส่วนตัวท่านบอกไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษาของศาลแพ่งแล้วก็ไม่ขอพูดถึงแต่ท่านก็บอกให้ลองเอาคำพิพากษาในอดีตเมื่อปี 53 มาดูเปรียบเทียบกันหรือถ้านักวิชาการกฎหมายคนไหนลองเอาคำพิพากษาศาลฎีกาในอดีตที่เกี่ยวกับคดีในลักษณะเดียวกันนี้มาวิเคราะห์ถึงคำว่าการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธว่าเป็นอย่างไรการทำคำพิพากษาต้องยึดหลักนำข้อเท็จจริงไปปรับรับกับข้อกฎหมายศาลจะวินิจฉัยตามพยานหลักฐานในสำนวนและตามประเด็นข้อพิพาทหรือวินิจฉัยตามความพอใจไม่ได้ส่วนการทำรัฐประหารก็ไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหา คุณทวีบอกว่าเชื่อว่าทุกฝ่ายกำลังหาทางคลี่คลายปัญหาก็คงต้องหาคนที่มีศักยภาพพอที่จะเรียกทั้งสองฝ่ายที่ขัดแย้งมาพูดจาโดยยอมถอยกันคนละก้าวและถ้าประนีประนอมกันได้ความรุนแรงก็จะหมดไป